ฝึกอ่านตาม มาตรากด สะดุด จุดหมาย ชายหาด ตลาดนัด สวัสดี ชีวิต ปิดเปิด เกิดเหตุ เทศนา ยาพิษ จิตใจ ใกล้ชิด วิทยุ สุจริต กิจวัตร ระมัดระวัง รังเกียจ เขียดปาก พลาดพลั้ง จังหวัด พลัดถิ่น บิณฑบาต อาชญา อากาศ ราชทูต พูดเท็จ เกล็ดปลา ปรากฏ กฎหมาย สายตรวจ